เพราะฉะนั้นหลักการมันเป็นอย่างนี้ จะซื้ออะไรจะเล่นอะไรศึกษาให้ดีไม่ต้องโลภอย่าไปฟังเขาว่ามาคุณไม่ได้อยู่ในวงเขาหรอกเขาแค่มาพูดให้คุณฟังให้คุณไปเป็นแมงเม่าเข้าไปซื้อเพื่อจะให้เขาปั่นขึ้นไปแค่นั้นเอง ของดีไม่มีใครบอกต่อคุณเชื่อผม ฟังเขามาเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเยอะจังเลยโอ้ยโลภไปซื้อซื้อซื้อทุ่มเข้าไปชวนเพื่อนไปซื้อสุดท้ายแม่งโดนทุบลงมาตายเรียบ นะก็ คืออย่างนี้ ผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่าการรวยไม่มีก้าวกระโดดใช้เวลา5ปี10ปี20ปี ก็ อย่างคราวที่แล้วที่ผมพูดเรื่อง ที่มีคนไปทำเป็น TikTok อ่ะแล้วเอาไปแชร์โอ้ ยอดวิวเป็นล้านเลยนะแต่ว่าขอโทษจริงๆขออนุญาตก็ถ้าเอาไปแชร์รบกวนให้เครดิตพี่เล็กด้วย นะเพราะจริงๆเนี่ยทำกันอยู่2คน <laughs> ไม่ได้เงินด้วย
ไม่ได้เงินไม่ได้เงินด้วยครับ
<laughs> ไม่ได้เงินด้วย แล้วก็เอาไปแชร์แล้วมีคนมาดูแล้วก็มีคนมาด่า <laughs> ไม่ด่าคืออย่างนี้
อ่าครับ
ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดต่างคิดไม่เหมือนกันได้ไม่มีปัญหานะผมเป็นคนเปิดกว้างแต่ว่าอยากจะบอกว่าเวลาคอมเมนต์อะสุภาพนิดนึง นะก็คือ แบบ เรามัน ถือว่าเราเข้ามาเนี่ยเรามาแลกเปลี่ยนความคิดไม่ต้องว่าเอ้ยมึงคิดไม่เหมือนกูมึงใช้ไม่ได้ กูคิดไม่เหมือนมึงกูไม่เอาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามา จริงๆสังคมมันจะดีทุกคนมันต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรที่ดีเราก็ใช้อะไรที่ไม่ดีหรือเห็นไม่ตรงกันเราเอามาปรับ อันนี้สำคัญสังคมจะน่าอยู่ มีคนมาเม้นบอกว่า เนี่ย ไม่จริง รวยไม่จำเป็นต้อง10ปี20ปีหรอกผมค้าขายปี2ปีผมก็รวยแล้วผมก็เลยคลิกเข้าไปดูใน Facebook เขา จริงๆรู้ด้วย ลงเบอร์ไว้ เขาทำเหมือนพ่อค้าออนไลน์อะนะแล้วก็มีรถ
ครับ
เบนซ์รถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างนี้ขอโทษนะ พูดจากใจ รวยของคุณกับรวยของผมมันอาจจะไม่เหมือนกัน นะ คุณอาจจะคิดว่ามีเงิน50ล้าน100ล้าน200ล้าน300ล้านถือว่ารวยของผมไม่ใช่ รวยของผมเนี่ยมันต้องประมาณ11หลักอะ ตัวเลขต้อง11 digit อันนี้ถึงถือว่ารวยถือว่ารวยอย่างถาวร แต่ ต่อให้คุณมีเงินเป็นพันๆล้านนะถ้าคุณประมาทมันก็เจ๊งได้ผมบอกให้ทุกวันนี้ผมไม่เคยประมาท ผมดูแลเงินทุกบาทของผม อย่าง เรียกได้ว่าดูแลยิ่งกว่าลูกอ่ะ คิดตลอดเวลาเฮ้ยเอาเงินไปวางตรงนี้มันจะให้ดอกเบี้ยเราเท่าไหร่เอาเงินไปวางตรงนี้มันจะให้ดอกผลเราเท่าไหร่เอาไปวางตรงนี้มันจะเสี่ยงไหมทำอะไรอย่างเงี้ย สมองผมไม่เคยหยุดเลยทำงานตลอดเวลา แล้วจะซื้อรถ ก็เอาดอกเบี้ยไปซื้อไม่เคยเอาเงินจากการลงทุนหรือไปหยิบยืมเงินในอนาคตหรือ แบบ เงินเก็บเอามาซื้อผมอะ ซื้อเป็นช่วงๆเพราะปันผลผมออกเป็นช่วงๆช่วงไหนไม่มีปันผลผมก็หยุด ช่วงไหนผมมีปันผลผมก็ซื้อเนี่ยผมหยุดซื้อรถมาประมาณ6เดือนเพราะว่าปันผลมันออกปีละ2ครั้งตอนนี้เริ่มกลับมาซื้ออีกแล้ว เดี๋ยวประมาณ ธันวาเนี่ยจะมีรถเข้ามาอีกประมาณ 5-6 คัน 5-6 คันนี้ก็ประมาณต้องมี คิดเป็นเงินก็ตืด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 น่าจะสัก150 ล้าน ก็
FC จะได้เห็นไหมครับ
เห็นสิครับต้องเห็นสิครับ FC ต้องได้เห็น
<laughs> เรือครับคุณเดียวใกล้ยังครับ
เรือก็จริงๆมีใบเสร็จแต่ไม่อยากโชว์เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่า เฮาเรียจริงๆเขาไม่ค่อยอยากให้โชว์เพราะว่ามันอย่างนี้
ครับ
ผมมาโชคดีผมซื้อเรือเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เงินบาทยังแข็งอยู่แล้วมันเป็นราคาเก่าคือผมซื้อเมื่อประมาณตอนปี64ปลายปี
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี้ยราคาเนี้ยซื้อไม่ได้แล้วนะ
อืม
คือ1เงินบาทอ่อน ยูโรขึ้นค่าขนส่งก็ขึ้นทุกอย่างแม่งขึ้นแต่คือผมอะ ซื้อตอนนั้นอะเขาให้ผมจ่ายเงินไปเลยผมยังบ่นกับเขาเลยผมบอกเฮ้ยทำไมต้องจ่ายเงินไปเลยรอรับ2ปี
ครับ
จ่ายไปเลยมันก้อนใหญ่นะเขาบอกว่าก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายไปเลยไม่ล็อกเอาไว้เนี่ย มันราคามันสวิงได้ถึงตอนนั้น ก็ให้เลือก2อย่างจะเอาราคานี้แต่จ่ายเลยหรือจะไปเสี่ยงในอนาคต
อืมอืม
เพราะผมดูอนาคตเนี่ยมันมีแต่ขึ้น
ครับ
มันไม่มีจ่ายถูกลงผมก็เลยพอดี
ครับ
มีปันผลมาก้อนหนึ่งก็เลยจ่ายไปเลย
ครับ
ครับ ก็วันนี้ พยายามที่จะ <coughs> หาอะไรดีๆมาฝากให้กับ
ครับ
แฟนคลับ
คุณเดียวมากเลยครับ
ครับนะฮะก็ เราคงได้พบกันเรื่อยๆนะครับ
อืมที่ช่องไทยครับเนี่ยนะครับ
ครับขอบคุณครับ